นี่คือเมาส์เกมมิ่งจาก ajazz ครับ เอ เจ หนึ่ง ห้า เก้า พี MC ซึ่งก็มากับแท่นชาร์จนะ เป็นอะไรที่สะดวกมาก ๆ เลยครับ ทางร้าน gamerslabth ได้ส่งมาให้ลอง test ครับ ของในกล่องเป็นคู่มือ สายเชื่อมต่อ แท่นชาร์จเมาส์ครับ และนี่คือหน้าตาเมาส์ครับ สวยมาก ๆ เลยนะ เป็นสีส้มอ่อนครับ ที่ตัดกับตัว scroll เมาส์และตัว backward forward เป็นสีส้มเข้มนะ ถือว่าเป็นสีที่สวยเลยทีเดียว เชื่อมต่อได้ทั้ง Bluetooth Wireless สองจุดสี่ อันนี้คือปุ่มปรับค่า ดี พี ไอ ส่วน Receive Dongle Wireless อยู่ตรงนี้ครับ ตัวเมาส์เบามากๆนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ ห้าสิบหก กรัมเท่านั้นเอง เมาส์เป็นทรง balance ครับ จับแล้วค่อนข้างเต็มมือถือว่าใช้สบายมากๆครับ ส่วนเรื่องความลื่นไหลก็ถือว่าโอเคเลย control ได้ดีมากๆครับ แล้วการใช้งานก็เสียบสาย Type C เข้าไป แล้วก็เสียบ dongle wireless ตรงนี้ได้เลย หากแบตเตอรี่เมาส์หมดก็แค่มาวางชาร์จเท่านั้นเองครับ เมาส์มีซอฟต์แวร์ครับ ตั้งค่าปุ่มกดได้ set macro และยัง custom สีไฟตามค่า ดี พี ไอ ที่เรากำหนดไว้ได้ด้วยครับ ส่วนค่า ดี พี ไอ นั้นปรับได้สูงสุดถึง หมื่นสองพัน เลยครับ และ polling rate ให้มา พัน เฮิรตซ์แค่นี้ผมก็ว่าเหลือๆแล้วครับ ส่วนตัวเซนเซอร์เป็น พี เอ ดับเบิลยู สามสามหนึ่งหนึ่ง นะ เท่าที่ลองใช้เล่นเกมมาก็ตอบสนองดีครับ ไม่มีอาการหลอนให้เห็นนะ ก็ถือว่าใช้ดีเลยครับ ไม่แย่เลย และทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยอยู่ในงบแค่ หกร้อย นิดๆเองครับ บอกเลยโคตรถูก ยังไงก็รีบจัดกันนะครับ เดี๋ยวของหมดนะ